เดี๋ยวเราจะนำข้อมูลอีเวนต์ต่างๆ ที่เราเก็บไว้ใน PAM ไปจัด Segment เพื่อส่งแคมเปญกันนะคะ เริ่มต้นจากการเข้าไปที่เมนู Segment ค่ะ คลิก Create Segment ตัว Segment เนี่ยค่ะ เราสามารถจัดได้หลายรูปแบบนะคะ แต่ตัวที่นิยมและใช้กันบ่อยๆ คือ Event Register but not Purchase ค่ะ Event นี้คือเราจะหา ลูกค้าคนที่สมัครสมาชิกเข้ามา แต่ยังไม่มีการซื้อสินค้าใดๆในเว็บไซต์ของเราเลย เราจะนำไปส่งแคมเปญเพื่อทำให้เขาเกิดการซื้อสินค้าออเดอร์แรกกับเรานะคะ เราเริ่มจากการ ตั้งชื่อให้กับ Segment ค่ะ Register but not purchase เลือกฐานข้อมูลที่เก็บ Data ของเรานะคะ แล้วก็เลือก Condition ค่ะ การที่เราจะหาว่ามีใครบ้างที่เคย Register เข้ามาในระบบของเรา เราจะใช้ Condition Meet Event ค่ะ Meet Event Register ค่ะ หาคนที่สมัครสมาชิก แล้วก็กำหนด period ค่ะ อันนี้เราอยากได้คนที่ register แต่ยังไม่เคยซื้อสินค้าของเราใน 1 สัปดาห์ที่ผ่านมา เราจะเลือกเป็น 7 วันค่ะ ใน condition นี้ค่ะ เราก็จะได้คนที่ register เข้ามาแล้ว แต่เงื่อนไขถัดไปคือเราต้องการหาคนที่ยังไม่เคยซื้อ สินค้ากับเราเลยใน 7 วันที่ผ่านมาเช่นเดียวกัน เราจะเพิ่มอีก 1 condition ก็คือ condition ของการ not meet event ค่ะ not meet event ก็คือไม่มี event purchase period ก็คือ 7 วันที่ผ่านมาเช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นก็กด create นะคะ ระบบก็จะกวาดคนที่ตรงตามเงื่อนไขมาอยู่ใน segment นี้นะคะ ตอนนี้เราได้ segment ของคนที่ สมัครสมาชิกแต่ยังไม่มีการ purchase ใน 7 วันที่ผ่านมาแล้วนะคะ ถัดไปเดี๋ยวเราจะนำ segment ที่ได้เนี้ยไปสร้างแคมเปญเพื่อส่ง message หาลูกค้ากัน วิธีการสร้างแคมเปญนะคะ เราคลิกมาที่เมนูแคมเปญค่ะ คลิกที่ New Campaign ตั้งชื่อแคมเปญค่ะ เราอาจจะส่งเป็น Discount Code สำหรับการซื้อสินค้าออเดอร์แรกให้กับคนใน segment นี้นะคะ Discount เราตั้งชื่อแคมเปญนี้ว่าเป็น Discount for you นะคะ แล้วก็มากำหนดค่ะว่าเราจะส่ง message นี้หาลูกค้าวันไหน เราอาจจะตั้งล่วงหน้านะคะ เป็นส่งตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 5 และกำหนด Message Deliver Time ตรงนี้ก็คือกำหนดว่าเราจะส่ง Message หาลูกค้าในช่วงเวลาไหนบ้าง เราอาจจะเลือกในช่วงเวลาที่สายๆหน่อย 9 โมงเช้า ถึงช่วงบ่ายๆ แล้วก็เลือก Database ค่ะว่าเราจะ นำข้อมูลของลูกค้าใน Database ทางไหนมาส่งแคมเปญนะคะ แล้วก็ เลือก Consent ค่ะ จากนั้นคลิก Create ตอนนี้เราได้step ที่ 1 แล้ว ถัดไปเราจะทำใน step ที่ 2 ในส่วนของ Message ค่ะ อันดับแรกเราจะมาเลือก Channel ก่อนว่าเราจะส่ง Message นี้ไปหาคนใน Segment ของเราผ่าน Channel ไหนนะคะ ในตัวอย่างนี้เราจะเลือกเป็น Channel SMS นะคะ แล้วก็เลือก Provider ค่ะ จากนั้นก็ใส่ Message ค่ะ ส่วนลดพิเศษสำหรับคุณ และเราก็สามารถ by demographic attribute เป็นชื่อลูกค้าใส่เข้าไปได้นะคะ ก็โค้ด edit 200 อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ จากนั้นกด save ค่ะ ตอนนี้เราก็เซตแคมเปญผ่านไป 2 ส่วนแล้วนะคะ ทั้งในส่วนของ detail message ถัดไปคือส่วนสุดท้ายก็คือจะส่ง message นี้หาใคร step ที่ 3 เราจะมาเลือก segment ค่ะ ก็คือ segment ที่เราสร้างไว้เมื่อสักครู่นี้ก็คือคนที่ register but not purchase ค่ะ เมื่อถึงช่วงเวลาที่เรากำหนดแคมเปญ run ก็จะทยอยส่ง message หาลูกค้าใน channel ที่เรากำหนดไว้ค่ะ